เปิดจำหน่ายแล้ว น้ำแร่เพื่อสุขภาพ ตรามูลนิธิสกิดข่าว เต่านินจา มีอย.รับรอง ถูกต้องตามกฎหมาย ผลิตโดยเดอชาเล่ จำหน่ายโดย มูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ดื่มน้ำดีมีสุขภาพแข็งแรง และได้มหากุศล ท่านสามารถติดต่อรับบริการ น้ำแร่เพื่อสุขภาพได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สี่ หรือโทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า เก้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
There's one they fear.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทางสถานีโทรทัศน์ SSK. News ที วี ออนไลน์ หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้เรามีสิ่งสวยงามนะ ที่จะมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ รับรู้รับทราบนะฮะ และก็ได้ตื่นตาตื่นใจไปกับเรานะครับ เรื่องของดอกบัวตองบานนะ ที่กำลังสวยงามรอการไปเยือนของพ่อแม่พี่น้องอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับส่วนเรื่องที่สองนะฮะสำหรับวันนี้ที่เราจะนำเสนอก็คือเรื่องของ ซี พี โอ นะฮะมอบรางวัล อันโปรวันนะฮะ Process Excellence Award นะครับ นะครับเพื่อที่จะ เป็นการมอบรางวัลกันนะประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรื่องที่สามนะฮะสำหรับวันนี้แน่นอนนะฮะการช่วยเหลือของ ท่านนักบุญปีเตอร์ก็ยังช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่นะฮะ เดินตามรอยพ่อโดยไม่หวั่นไหวนะครับ ใครจะพูดอย่างไรใครจะว่าอย่างไรไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าการเดินตามรอยพ่อนะ รอเก้า ในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้นะฮะ และเราไปปิดท้ายข่าวกันสำหรับวันนี้เรื่องของการมาร้องเรียน ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จังหวัดลำปางนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน นะครับ และก็รอการยื่นหนังสือให้กับทางท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง สสภูเก็ตเขตหนึ่ง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรครับ นั่นคือเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ความสวยงามและเรื่องราวต่างๆเป็นอย่างไรนะฮะ วันนี้เรานำเสนอเรื่องราวกันแบบสบายๆนะครับไปติดตามดูกันได้เลยครับ ครับเราจะพาท่านไปชมความงามของทุ่งบัวตองนะฮะ หนาวนี้นะครับเราจะพาทุกๆท่านไปเที่ยวชมความงามของมวลดอกไม้ ที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งนะเต็มท้องทุ่ง ดูสุดลูกหูลูกตา ทั้งท้องทุ่งนะตามไหล่เขาที่เต็มไปด้วยดอกบัวตอง เหลืองอารามท้าทายสายลมและแสงแดด ตลอดจนมวลแมลงภู่ผึ้งที่มาไต่ตอมหาความหอมหวาน <coughs> จากเกสรดอกไม้ ที่ชูช่อสวัยล้อลม ล้อมวลแมลงนี่คือความงามที่ธรรมชาติสรรสร้างให้กับพื้นแผ่นดินนี้นั่นคือ ดอกบัวตองนะครับ ทุ่งบัวตองตั้งอยู่ตำบลแม่อูคอชื่อหมู่บ้านแม่อูคอหมู่ที่หก จากด่านตรวจแม่อูคอขึ้นไปถึงลานทุ่งบัวตองมีระยะทางประมาณสิบหกกิโลเมตร การเข้าไปเที่ยวทุ่งบัวตองนั้นนะฮะท่านสามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้สามช่องทาง คือหนึ่งทางอำเภอฮอดนะฮะ มาอำเภอแม่เสรียงเข้าขุนยวมจากถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดแล้วแยกไปยังถนนหมายเลขหนึ่งสองหกสาม ถึงด่านตรวจแม่อูคอเลี้ยวซ้ายไปยังทุ่งบัวตองถึงลานทุ่งบัวตอง มีระยะทางสิบหกกิโลเมตรนะครับ ช่องทางที่สามนะครับ มาจากอำเภอปายเข้าอำเภอเมืองแล้วเข้ามาทางหมู่บ้านห้วยโป่ง และผ่านหมู่บ้านหนองเขียวเข้ามาทางน้ำตกแม่สุรินทร์แล้วมายังทุ่งบัวตองนะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะก็คือจากอำเภอแม่แจ่มนะเข้าหมู่บ้านปางเกี้ยหมู่บ้านปางอุ๋ง มาถึงด่านตรวจแม่อูคอแล้วเลี้ยวขวาขึ้นไปยังทุ่งบัวตองนะครับ ทั้งสามช่องทางนี้นะท่านสามารถที่จะเดินทางได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะช่องทางสุดท้ายนี้นะต้องมีความชำนาญ นะเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถนะขึ้นเขานะครับลงเขาเพราะว่าทางจะคดเคี้ยวมาก นะครับแล้วก็ทางแคบเป็นอันตรายได้นะครับโดยเฉพาะ รถตู้รถเก๋งนะจะยากลำบากมากเพราะทางที่คดเคี้ยวแล้วขึ้นดอยลงดอย นะครับที่ อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะถ้าหากขับรถเร็วหรือการลงดอยแล้วใช้เกียร์ออโต้นะก็อาจจะ ทำให้เบรกร้อนนะและเกิดอันตรายนะครับทำให้เบรกไม่อยู่ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือมาจากปายนะเข้าอำเภอเมืองและเข้าอำเภอขุนยวมแล้วเลี้ยวซ้ายใช้ถนนหมายเลขหนึ่งสองหกสามไปยังด่านแม่อูคอนะก็สามารถได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือทุ่งบัวตองที่กำลังเหลืองอร่ามงามตาเต็มท้องทุ่งนะรอคอยผู้มาเยือนอยู่ในขณะนี้นะครับดังนั้นหนาวนี้ ท่านใดที่ อยากจะชมความงามของธรรมชาติและความสวยงามของดอกทุ่งบัวตอง ที่เหลืองอร่ามงามตานะเต็มดอยแม่อูคอนะครับ ประหนึ่งเหมือนกับจะ เป็นการแสดงออกว่าปีนี้นะฮะ รู้สึกว่าจะมีความงามมากกว่าทุกปี นะ เหมือนกับเป็นการบอกกล่าวนะครับว่า ทุ่งบัวตองแห่งนี้สนับสนุนในสถาบันชาติเหมือนกันนะนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะว่าดอกที่เหลืองนะแล้วก็สวยงามนั้น ผิดกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา จึงทำให้ ทุ่งบัวตองปีนี้นะมีความงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับ บ้านแม่อูคอนะตั้งอยู่ที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ข่าวนี้นะมีคุณจิ๊บขุนยวมนะผอ.เครือข่ายมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจารายงานครับ ข่าวต่อมานะฮะ ทาง ซี พี โอ นะฮะมอบรางวัลอันโปรวัน Process Excel Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะประธานกรรมาธิการบริหารบมจ ซี พี โอ นะผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่นและเซเว่นเดลิเวอรี่ เป็นประธานในการประกาศผลและมอบรางวัล นะฮะ อัปโปรวันนะ Process Excellence นะ Award สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่ามอบรางวัล All อัปโปรวันนะอัปโปรวัน Process Excel Excellence นะ Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รางวัลสู่ความเป็นเลิศด้านขบวนการ ให้กับหน่วยงานในกลุ่มบริษัท ซี พี โอ เพื่อส่งเสริมให้พนักงานคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานซึ่งเป็นอีกหนึ่งเวทีที่พนักงาน ซี พี โอ ได้แสดงไอเดียสร้างสรรค์นำนวัตกรรมมาสร้างความสุขในการทำงาน เพื่อก้าวสู่องค์กรที่ยั่งยืนนะฮะ โดยมีคณะผู้บริหารพนักงาน ร่วมณสถาบันจัดการปัญหา จัดการปัญญาภิวัฒน์นะ พี ไอ เอ็ม ถนนแจ้งวัฒนะ นะครับ นี่ก็คือการรุกนะในการทำงานเขาเรียกว่าการทำงานเชิงรุกเนาะ นะครับเนื่องจากว่า นอกจากจะ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าไปซื้อสิ่งของในเซเว่นแล้วนี่นะยังมีการ ดำเนินการแบบเซเว่นเดลิเวอรี่ก็คือการ สั่งของแล้วส่งถึงที่นะเป็นการก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง นะของการบริหาร ดังนั้นในปีนี้นะครับทาง ซี พี โอ นะจึงได้มอบรางวัลอันโปรวัน Process Excellence นะ Award สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับพนักงานที่มีความคิดนะที่มี แนวความคิดในเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆนะในการทำงาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะที่เป็นกำลังใจ ให้กับพนักงาน นะครับของตนเองนะให้มีแรงกระตุ้นในการทำงานมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับข่าวนี้นะมีคุณอาทิตย์นะจากจังหวัดพิษณุโลกรายงานครับ เราไปดูนะการทำดีเพื่อพ่อหรือการเดินตามรอยพ่อ ของท่านอภิสิทธิ์เพชรแท้พิชิตตะวันตกหรือนักบุญปีเตอร์นะ นะครับที่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลใดก็ตามนะโดยเฉพาะช่วงนี้ นะเกี่ยวกับเรื่องของ โควิดระบาดนะท่านก็ให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาฬิกา โครงการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกนำโดย นายอภิสิทธิ์เพชร แท้พิชิตตะวันตกหรือว่านักบุญปีเตอร์ นายฟงวินนะศักดิ์อัศวิน ที่ปรึกษานายกันตพัฒน์ อังกรูวุฒิพันธ์นะฮะทนายความนายกฤษกมลสิริโชคไพศาล นายกสมาคมนักข่าวเชียงใหม่และทีมงาน ได้มอบรถเข็นนั่งวีแชร์นะแก่นายประเสริฐปัญญาแก้วอายุ หกสิบหก ปี ผู้ป่วยอัมพฤกษ์และเบาหวานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้โดยมีนางสาวสิริเพ็ญปัญญาแก้วอายุ หกสิบเก้า ปีเป็นพี่สาวเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด อาศัยที่ชุมชนหนองหอย และเวลาใกล้ๆกันนะทางโครงการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกได้มอบรถเข็นนั่งแก่ เด็กหญิงภัทรธิดาราชวรรดีอายุ สิบสอง ปี เป็นผู้ป่วยและพิการอาทิติกสมาธิสั้นแขนขาลีบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้โดยมีนางรุ่งทิพย์ราชวรรดีอายุ ห้าสิบสอง ปีมารดาเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด อาศัยอยู่บ้านปูเลยตำบลต้นงิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย นะโครงการ นะมอบให้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมและเพื่อเพื่อนร่วมโลกนะฮะ ที่ได้ดำเนินการตรงนี้มาอย่างยาวนานนะนับสิบสิบปี นี่คือหัวใจอันประเสริฐ นะของท่านอภิสิทธิ์เพชรแท้พิชิตตะวันตกหรือนักบุญปีเตอร์ ที่เดินตามรอยพ่อรอเก้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ใส่ใจว่าใครจะพูดหรือใครจะตำหนิอย่างไร แต่ด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยวนะที่ ทำงานเพื่อ สังคมนะทำงานเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่โลกและสังคม ต้องการและแน่นอนเราเชื่อเหลือเกินว่า นอกจากต้องการแล้วเนี่ยนะ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศร่วมกันสรรเสริญ ในการทำความดีเพื่อพ่อหรือเดินตามรอยพ่อ ของคุณอภิสิทธิ์เพชรแท้พิชิตตะวันตกหรือนักบุญปีเตอร์ในทุกๆครั้งที่ทำและในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราไปปิดเรื่องราวข่าวสั้นๆกันนะ เมื่อวานนะฮะได้มีพ่อแม่พี่น้องบ้านหนองห้านะตำบลพระบาทจากอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ได้มาร้องเรียนนะที่สำนักงานหนังสือพิมพ์สกิดข่าวหรือมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจานะ ที่ตั้งสถานีโทรทัศน์ SSK นะครับเรื่องที่ดินที่ถูกนายทุนฟ้อง นะและต่อมาเนี่ยนะสามารถชนะคดี แต่ปรากฏว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ย นะทางเทศบาลเมืองเขลางนครได้มีการออกหนังสือแจ้งให้ไปรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษี แต่กลับเป็นเรื่องนะฮะเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลเมืองเขลางนครบอกว่าที่ดินดังกล่าวนั้นเนี่ยนะได้ออกโฉนดมาตั้งแต่ปีห้าสองแล้ว นะครับ ทั้งๆที่ในคำสั่งศาลและก็ ศาลที่ยกฟ้องนะฮะ นะครับได้ตัดสินคดีนี้เมื่อปีห้าสามนะครับ ดังนั้นจึงสงสัยว่าเอาแล้วไปออกโฉนดปีห้าสองได้อย่างไร นะไปออกปีออกปีห้าสองได้อย่างไรเท่ากับว่าเป็นการออกโฉนดย้อนหลัง ถ้า โฉนดออกมาก่อนที่จะขึ้นศาลปีห้าสามเนี่ยนะครับ ทำไมไม่เอาโฉนดมาแสดงต่อศาลว่าเป็นเจ้าของที่ดินโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้านำมาเสนอหรือนำมาให้กับทางศาลท่าน ศาลก็ต้องตัดสินให้ชาวบ้านเป็นผู้แพ้เพราะในฐานะที่เข้าไปบุกรุกในพื้นที่ของ คนอื่น แต่ปรากฏว่าเมื่อชนะคดีแล้วนี่นะมาบัดนี้ปรากฏว่ามีโฉนดออกมาครับ มันจึงเป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นการออกโฉนดย้อนหลังหรือไม่ นะครับหลังจากที่ศาลตัดสินแล้ว ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะ จึงมีการทำเรื่องนะเตรียมยื่นให้กับทางท่านสสสุธาประทีปณถลาง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร นะครับเพื่อที่จะเรียกไปสอบนะว่าการออกโฉนดนั้นออกโดยชอบหรือไม่ เรื่องนี้มีปัญหามาหลายปี ผ่านมาหลายนายอำเภอผ่านมาหลายผู้ว่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจังหวัดลำปางมีศูนย์ดำรงธรรมมีผู้ว่ามีรองผู้ว่ามีปลัดจังหวัด นะครับแล้วทำไมเรื่องนี้เนี่ยนะ ไม่มีการดำเนินการให้มันเสร็จสิ้น นะครับ ประชาชนยังคงได้รับความเดือดร้อนอยู่จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ แม้จากวันที่ศาลตัดสินให้ชนะคดีคือยกฟ้องนะเนื่องจากว่ากลุ่มนายทุนเนี่ยได้ฟ้องชาวบ้าน ว่าไปปลูกบ้านอาคารบ้านเรือน นะขวางทางเข้าออกของเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะเขามาซื้อที่เนี่ย ซื้อหลังจากที่ชาวบ้านเขาอยู่กันมา สามถึงสี่สิบ ปีแล้วนะครับ นะครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะกลายเป็นปัญหาอย่างที่ ได้แจ้งให้ทราบนะครับดังนั้นจึงจะมีการ ทำหนังสือร้องเรียนถึงท่านสสสุธาประทีปณ ถลางในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับ ครับทั้งหมดนี่แหละฮะเป็นเรื่องราวข่าวในวันนี้นะฮะ ความสวยงามของทุ่งบัวตองนะใครที่อยากไปรู้ไปเห็น ไปชมความงามนะ จะไปฮันนีมูนก็ได้เนาะนะหรือว่าคนที่รักกันใหม่ๆ พากันไปดูมวลดอกไม้แมลงภู่ผึ้งก็จะมีความสุขไปอีกทางหนึ่งนะ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่สามารถเดินทางไปได้นะบ้านแม่อูคอ นะ อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เรา อยากจะพูดปิดท้ายในวันนี้ก็คือว่า เรื่องที่ดินนั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องที่น่าสังเกตนะครับว่าปัญหาหลายปัญหาในแต่ละจังหวัดเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าจังหวัดเราก็มีนักการเมืองมี ผู้ว่าราชการจังหวัดมีเจ้าหน้าที่รัฐ หลายหน่วยงานนะมีศูนย์ดำรงธรรมไหนบอกว่าศูนย์ดำรงธรรมจะดูแลแก้ไขปัญหาให้ประชาชน และปัญหาที่เกิดขึ้นนี่แหละครับอย่าอ้างว่าไม่รู้ เพราะเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้ว มันน่าจะมีการเข้ามาดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนานมาแล้วด้วยซ้ำ แต่ทำไมปล่อยให้เรื่องมันยืดเยื้อเรื้อรัง นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า ไม่รู้จะพึ่งใครนะฮะพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ดังนั้นเมื่อมีหน่วยงานใดเมื่อมี องค์กรใดก็ตามเนี่ยนะที่พอจะพึ่งพาอาศัยได้เขาจึงมาขอพึ่ง เดี๋ยวนี้เรื่องทุกเรื่องฮะพุ่งเข้ามาที่ สำนักงาน SSK ที วี สำนักงานสกิดข่าวนะมูลนิธิ ของกระผมเต่านินจานี่แหละครับ เพราะว่าเราสามารถประสานกับทางผู้ใหญ่ในรัฐบาลสามารถประสานกับ นักการเมืองของประชาชนอย่างท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง ที่ทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะ อย่างแท้จริง แล้วประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมาย อย่างเมื่อวานที่เราได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสามผลงานเด่น นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการติดตามการดำเนินการเรื่องของบัตร เรื่องของการถูกรีดไถนะต่างๆ และเรื่องของการจับนายอำเภอเวียงแหงนะพร้อมพรรคพวกนะในฐานะที่กะเป็นการค้ามนุษย์นะครับและล่าสุดนะนั่นคือปีหกสามนะครับ มาปีหกสี่นะใกล้จะสิ้นปีเนี่ย ก็มีผลงานเด่นระดับชาติ นั่นก็คือจับขบวนการอ้างในหลวงครับหลอกประชาชน นะครับ ซึ่งมีพรรคการเมืองบางพรรคบางกลุ่มบางพวกบางคนเนี่ย นะรวมทั้งคนที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศหนุนหลัง ให้คนเหล่านี้ออกมาปลุกปั่นพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อที่จะนำไปสู่การ ปฏิวัติประชาชนนะหรือว่าสงครามประชาชนนะแต่ในที่สุดถูกฆ่าตัดตอนก็คือถูกทางท่านสสสุธานะ รายงานไปยังรัฐบาลรายงานไปยังพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีท่านเห็นความสำคัญตรงนี้ก็ได้สั่งการ ให้กับตำรวจกองปราบนะเข้าดำเนินการบุกรวบขบวนการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับเพราะฉะนั้นการปลุกระดมเพื่อที่จะเอาคนเหล่านี้หรือหลอกคนเหล่านี้ไปตายนะเพื่อที่จะไปปฏิวัติประชาชนนั้นนะก็คงต้องหอยไปนะนี่คือความ ชั่วช้าสามัญของคนไทยด้วยกัน นะฮะ รู้สึกว่าประเทศไทยเวลานี้นี่มีออกยาจักรีอยู่หลายคนนะฮะ ที่พยายามจะชักศึกเข้าบ้าน เราจึงอยากจะบอกว่าหยุดกระทำเถอะนะฮะทำความดีให้กับบ้านกับเมืองบ้างการที่ เข้ามาเป็นนักการเมืองก็ตามการที่เข้ามาเป็นข้าราชการก็ตามเนี่ยนะถ้ามองเป้าหมายไปที่ประชาชน ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองยังไงเขาก็ศรัทธาท่าน ถึงผมไม่ชอบขี้หน้าท่าน แต่ผมก็ต้องแอบศรัทธาท่านในฐานะที่ท่านทำเพื่อประชาชน นะครับ แต่การทำลายประชาชนทำลายประเทศชาติ นะยังไงเขาก็เกลียดขี้หน้าท่านผมคนหนึ่งแหละครับไม่เอากลุ่มขบวนการล้มเจ้าเพราะฉะนั้นก็อยากบอกกล่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนละครับว่า ปัญหาที่มันเกิดทุกวันนี้แทนที่จะมาช่วยกัน ในการดูแลแก้ไขปัญหานะในฐานะเศรษฐกิจในฐานะโรคกำลังระบาด นะเพราะว่าเมืองสงบทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเนี่ยนะก็จะมาทะเลาะกันอย่างไรก็ว่ากันแต่ตอนนี้น่าจะสามัคคีกันแต่กลับไม่ใช่ฮะพยายามที่จะก่อวอร์ดให้มันเกิด ความเสียหายก่อวอร์ดในการที่จะไปล้มล้างสถาบันล้มล้างการปกครองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็แล้วกันนะครับว่า อย่าเลือกนะคนของไอ้พรรคการเมืองกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะฮะเพราะมันจะสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติเมื่อสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติมันกระทบถึงประชาชนอย่างเราเราด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกล่าวในวันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ เตือนกันไว้นะ เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของเราทุกคนเราต้องยึดมั่นในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราถึงจะเป็นคนที่ไม่เนรคุณต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองต่อแผ่นดิน ที่เราเกิดนะครับสำหรับวันนี้กับผมเต่านินจาลาไปก่อนสวัสดีครับ